คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ภายในระดับเดียวของจิตสำนึก โดยไม่ตระหนักเลยว่า พวกเขาถูกกักขัง วันแล้ววันเล่า ความคิด และอารมณ์วนเวียน การตัดสินใจถูกทำ ความสัมพันธ์เกิดขึ้นและสลายไป และยังคงมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นทำให้พวกเขาหมุนเวียนอยู่กับรูปแบบเดิมๆ มันรู้สึกเหมือนมีเจตจำนงเสรี มันรู้สึกเหมือนมีความตระหนักรู้ แต่สำหรับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของผู้คน ชีวิตดำเนินไปภายในกรงทางจิตวิทยาที่แคบๆ ซึ่งออกแบบโดยวิวัฒนาการ เสริมแรงโดยสังคม และเข้าใจผิดว่าเป็นประสบการณ์ที่สมบูรณ์ของการเป็นมนุษย์ กับดักที่มองไม่เห็นนี้คือ จิตสำนึกแห่งการเอาชีวิตรอด ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่เคยใช้ได้ดีกับบรรพบุรุษของเรา แต่ตอนนี้กลับทำให้เราผูกติดอยู่กับความกลัว ความกระหาย และวงจรปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่ไม่สิ้นสุด นี่คือความจริงที่น่าตกใจ จิตสำนึกไม่ได้หยุดนิ่ง มันวิวัฒนาการ มันขยายตัว และมีระดับที่สูงขึ้นที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเข้าถึง ไม่ใช่เพราะมันเกินเอื้อม แต่เพราะไม่มีใครเคยบอกเราว่ามันมีอยู่จริง ลองจินตนาการว่าคุณได้ค้นพบว่าวิธีที่คุณคิด รู้สึก และมองโลก เป็นเพียงหนึ่งในหลายชั้นของสเปกตรัมอันกว้างใหญ่ ที่นอกเหนือจากอัตตา นอกเหนือจากแรงดึงดูดของการเอาชีวิตรอดและอารมณ์ มีอาณาจักรแห่งการตระหนักรู้ที่ความทุกข์ทรมานจางหายไป การเชื่อมโยงลึกซึ้งขึ้น และธรรมชาติของความเป็นจริงรู้สึกแตกต่างออกไป วิดีโอนี้คือแผนที่ของคุณ เราจะติดตามหกระดับหลักของจิตสำนึก ตั้งแต่แรงผลักดันตามสัญชาตญาณที่ครอบงำเผ่าพันธุ์ของเรา ไปจนถึงสภาวะที่หายากของการตระหนักรู้ที่มุ่งเน้นหัวใจ คอสมิกจิตสำนึก และจิตสำนึกแบบไม่แบ่งแยกที่ไม่มีใครเคยสัมผัส นี่ไม่ใช่แค่ปรัชญา หรือบทกวีทางจิตวิญญาณ ระดับเหล่านี้หล่อหลอมทุกสิ่ง แม้ว่าคุณจะสัมผัสความรักอย่างไร คุณจะทุกข์ทรมานอย่างไร คุณจะค้นหาความหมายอย่างไร พวกมันกำหนดกำแพงที่มองไม่เห็นในชีวิตของคุณ และพวกมันกุมกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยคุณ วันนี้คุณจะได้เห็นว่าคนส่วนใหญ่หยุดอยู่ตรงไหน คุณอาจยังติดอยู่ที่ไหน และอะไรรออยู่เบื้องหลังขอบฟ้าของความคิดปัจจุบันของคุณ เพราะเมื่อคุณเข้าใจขั้นตอนเหล่านี้ คุณจะไม่สามารถมองไม่เห็นมันอีกต่อไป และสิ่งที่เคยรู้สึกเหมือนโลกทั้งหมด จะเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นห้องแรกของบ้านที่ใหญ่กว่ามาก มาเริ่มต้นที่รากฐาน ซึ่งเป็นระดับที่เกือบทุกคนอาศัยอยู่โดยไม่รู้ตัว นั่นคือจิตสำนึกแห่งการเอาชีวิตรอด
ขั้นที่หนึ่งจิตสำนึกแห่งการเอาชีวิตรอด จิตสำนึกของมนุษย์ไม่ได้เริ่มต้นด้วยความฝันถึงการตรัสรู้ หรือคำถามเชิงปรัชญาอันยิ่งใหญ่ มันเริ่มต้นด้วยการเอาชีวิตรอด ระดับแรกของการตระหนักรู้คือดิบ อัตโนมัติและโบราณ ออกแบบมาไม่ใช่เพื่อการสะท้อนตนเอง แต่เพื่อสิ่งเดียวคือการมีชีวิตรอด ในขั้นนี้ จิตสำนึกหลอมรวมเข้ากับสัญชาตญาณของร่างกาย ความหิว ความเจ็บปวด ความกลัวและความปรารถนากำหนดทุกการกระทำ โครงสร้างที่เก่าแก่ที่สุดของสมอง เช่นก้านสมองและระบบลิมบิก ทำหน้าที่ควบคุมทุกสิ่ง ภัยคุกคามทุกอย่างจะถูกขยายให้ใหญ่ขึ้น รางวัลที่มีศักยภาพทุกอย่างรู้สึกเร่งด่วน จิตสำนึกแห่งการเอาชีวิตรอด ช่วยให้บรรพบุรุษของเรามีชีวิตรอดในโลกที่โหดร้าย ซึ่งแต่ละวันหมายถึงการหาอาหาร การหลีกเลี่ยงผู้ล่า และการหาที่พักพิง ตอบสนองก่อน แล้วค่อยคิดทีหลัง แม้ว่าโลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ระบบปฏิบัติการนี้ยังคงทำงานอย่างเงียบๆอยู่เบื้องหลัง และสำหรับหลายคนมันยังคงครอบงำ นี่คือเหตุผลที่บางคนขับรถปาดหน้าคุณในจราจร แล้วหัวใจของคุณเต้นแรงราวกับว่าชีวิตของคุณกำลังตกอยู่ในอันตราย นี่คือเหตุผลที่ผู้คนไล่ล่าความมั่งคั่งหรือสถานะ ราวกับว่าการเอาชีวิตรอดของพวกเขาขึ้นอยู่กับสิ่งนั้น ระดับของจิตสำนึกนี้เป็นแบบดั้งเดิม แต่มันมีพลังในการโน้มน้าว มันรู้วิธีที่จะยึดครองจิตใจ ขั้นที่สอง จิตสำนึกทางอารมณ์ เมื่อต้องการพื้นฐานเพื่อการเอาชีวิตรอดได้รับการตอบสนอง อารมณ์ก็ขึ้นมามีอำนาจ ที่นี่ โลกถูกกรองผ่านความรู้สึกปรารถนา ความโกรธ ความอิจฉา และความกลัว จิตใจไม่เพียงตอบสนองต่อภัยคุกคามทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงภัยคุกคามที่จินตนาการขึ้นด้วย เช่นการถูกดูหมิ่น การถูกปฏิเสธทางสังคม ความกลัวความล้มเหลว สมองส่วนอารมณ์ดึงมาจากความทรงจำและบาดแผล ทำให้บุคคลติดอยู่ในวงจรของการตอบสนอง จิตวิทยาชี้ตรงไปที่วงจรนี้ ระบบลิมบิก โดยเฉพาะอะมิกดาลา จะสแกนหาอันตรายอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องที่รับรู้ มันจะกระตุ้นร่างกายก่อนที่เหตุผลจะมีโอกาสได้แทรกแซง ความทรงจำทางอารมณ์ จะยุดการตอบสนองเหล่านี้ สร้างรูปแบบที่ซ้ำไปซ้ำมาไม่รู้จบ การไล่ล่าความรัก การกลัวการสูญเสีย การต้องการการยอมรับ วิวัฒนาการหล่อหลอมความไวนี้ เพราะการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม เคยหมายถึงการเอาชีวิตรอด การถูกปฏิเสธโดยเผ่าพันธุ์คือโทษประหารชีวิต โครงสร้างประสาทนั้นยังคงอยู่ถึงทุกวันนี้ แม้ว่าภัยคุกคามจะเปลี่ยนไป คำพูดรุนแรง การจ้องมองที่เย็นชา โพสต์บนโซเชียลมีเดีย สิ่งเหล่านี้จุดประกายวงจรโบราณเดียวกัน ที่เคยตอบสนองต่อผู้ล่าในความมืด คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ที่นี่ ถูกขังระหว่างสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดและความวุ่นวายทางอารมณ์ การตัดสินใจคือปฏิกิริยาไม่ใช่ทางเลือก ความสัมพันธ์กลายเป็นสมรภูมิของความต้องการที่ไม่ได้รับการตอบสนองและความกลัวที่ไม่ได้พูดออกมา ตัวตนก่อตัวรอบรูปแบบเหล่านี้ จนกระทั่งตัวตนทางอารมณ์รู้สึกเหมือนเป็นตัวตนเดียวที่มีอยู่ โศกนาฏกรรมคือ มันให้ความรู้สึกเป็นปกติ ความวิตกกังวลในแต่ละวัน ความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุดสำหรับสิ่งมากขึ้น ความกลัวเงียบๆที่จะสูญเสียความปลอดภัยเพียงเล็กน้อยที่เราสร้างขึ้นมา มันทั้งหมดให้ความรู้สึกเหมือนสภาวะของมนุษย์ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ตระหนักว่ามันเป็นเพียงชั้นแรกของจิตสำนึกที่ออกแบบมาเพื่อการเอาชีวิตรอด ไม่ใช่การเติมเต็ม การตระหนักรู้นี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งแรก คือการสังเกตว่าการกระทำมักจะถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวการสูญเสีย ด้วยความต้องการการยอมรับ ด้วยวงจรทางอารมณ์ที่ไร้สำนึก นี่คือรอยร้าวในกำแพง เพราะจนกว่าจะถูกมองเห็น มันก็ไม่สามารถหลีกหนีได้
ขั้นที่ สาม จิตสำนึก เชิงเหตุผล และสติปัญญา มีบางสิ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงรออยู่ ซึ่งเป็นรูปแบบของจิตสำนึกที่ไม่เพียงแค่ตอบสนอง แต่ยังใช้เหตุผล วิเคราะห์ และตั้งคำถาม หลายคนเชื่อว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริง ทว่าแม้แต่เหตุผลก็ยังคงมีกับดักที่มองไม่เห็นอยู่ภายใน การหลุดพ้นจากการเอาชีวิตรอดทางอารมณ์ รู้สึกเหมือนเป็นการตื่นรู้เป็นครั้งแรก จิตใจถอยออกมา สังเกตการณ์และใช้เหตุผล ตรรกะเข้ามาแทนที่ปฏิกิริยา อารมณ์ไม่ได้ครอบงำทุกการตัดสินใจอีกต่อไป นี่คือการถือกำเนิดของจิตสำนึกเชิงเหตุผลและสติปัญญา ซึ่งเป็นการก้าวกระโดดที่ทรงพลัง แต่ก็มาพร้อมกับขีดจำกัดที่มองไม่เห็น ที่นี่ สมองของมนุษย์ปรับแต่งเครื่องมือที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การคิดเชิงนามธรรม ภาษาแม่นยำขึ้น วิทยาศาสตร์เสนอคำตอบ รูปแบบต่างๆได้รับการจดจำ ระบบถูกสร้างขึ้น เป็นครั้งแรกที่มนุษย์ไม่เพียงแค่ใช้ความรู้สึกดำเนินชีวิต แต่ยังวิเคราะห์ชีวิต โลกถูกแยกส่วนออกเป็นหมวดหมู่ เหตุและผล โครงสร้างที่ต้องทำความเข้าใจและควบคุมในอุดมคติ ในระดับนี้ ตัวตนของแต่ละบุคคลแข็งแกร่งขึ้น ฉันคิด ดังนั้นฉันจึงมีอยู่ กลายเป็นมนเงียบๆ จิตใจสร้างขอบเขตที่ชัดเจนระหว่างตนเองกับผู้อื่น ผู้กระทำกับผู้ถูกกระทำ ความสำเร็จ ตำแหน่ง ความเชื่อ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นแหล่งความมั่นคงใหม่ แทนที่ความกลัวแบบเผ่าพันธุ์ของจิตใจส่วนอารมณ์ ด้วยความภาคภูมิใจทางปัญญา อารยธรรมสมัยใหม่เจริญรุ่งเรืองที่นี่ วิทยาศาสตร์ การแพทย์ เทคโนโลยี ล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ของขั้นนี้ จิตใจที่มีเหตุผลสร้างเมือง เขียนรัฐธรรมนูญ ถอดรหัส ดี เอ็น เอ สร้างความหมายผ่านความรู้และความก้าวหน้า ในหลายๆ ด้าน มันช่วยมนุษยชาติให้รอดพ้นจากความวุ่นวายของการตอบสนองทางอารมณ์ ทว่าภายในการก้าวกระโดดนี้ ซ้อนกับดักอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือ ภาพลวงตาของการมาถึงจุดหมาย จิตใจเริ่มเชื่อว่า เหตุผลคือจุดสูงสุดของจิตสำนึก ว่าตรรกะคืออิสรภาพ ว่าการรู้มากพอในที่สุดจะทำให้หัวใจที่กระสับกระส่ายสงบลง ประสาทวิทยาเผยให้เห็นว่าทำไมสิ่งนี้จึงรู้สึกน่าเชื่อถือ เครือข่ายโหมดเริ่มต้นของสมอง ซึ่งเป็นระบบเดียวกันที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการคิดถึงตัวเอง จะทำงานมากขึ้น ตัวตนของแต่ละบุคคลจะแข็งแกร่งขึ้น ความคิดจะวนเวียนอยู่กับตัวตน สถานะและแผนงานในอนาคต การไตร่ตรองกลายเป็นการครุ่นคิด ความฉลาดกลายเป็นเกราะป้องกัน แยกจิตใจออกจากโลกที่มันพยายามจะเข้าใจ และนี่คือความจริงที่เงียบสงบ หากคุณอยู่ที่นี่ หรือกำลังรับชมช่องนี้ คุณน่าจะก้าวเข้าสู่ขั้นนี้แล้ว ความต้องการที่จะตั้งคำถาม วิเคราะห์และแสวงหาโครงสร้างที่ลึกซึ้งกว่านี้ คือสิ่งที่ดึงดูดผู้คนให้ก้าวข้ามจิตสำนึกทางอารมณ์ เข้าสู่อาณาจักรสติปัญญา การกดปุ่มถูกใจตอนนี้มีความหมายมากกว่าการสนับสนุน แต่มันเป็นเครื่องหมายที่คุณตระหนักว่าคุณอยู่บนเส้นทางนี้ แต่แม้แต่ระดับนี้ก็ยังมีเพดาน จิตใจที่มีเหตุผลเก่งในการแก้ปัญหา แต่มันก็ต้องดิ้นรนกับคำถามที่ไม่สามารถตอบได้ เหตุใดเราจึงต้องทุกข์ทรมาน ความตายหมายถึงอะไร จิตสำนึกเริ่มต้นและสิ้นสุดที่ใด ปรัชญา จิตวิทยาและวิทยาศาสตร์อธิภาวนิยม ล้วนเผชิญกับกำแพงเดียวกัน นั่นคือ ไม่ว่าสติปัญญาจะเฉียบแหลมเพียงใด มันก็ไม่สามารถใช้เหตุผลเกินความสามารถของมันเองได้ และถึงที่สุด กับดักก็ยิ่งรัดกุมขึ้นไปอีก การเป็นผู้เชี่ยวชาญทางปัญญาให้ความรู้สึกเหมือนมีอำนาจ แต่มันก็เสริมสร้างอัตตาอย่างเงียบๆ มันสร้างขอบเขตระหว่างตนเองกับโลกให้ชัดเจนยิ่งขึ้น กักขังบุคคลไว้ในความเชื่อว่า การคิดคือการมีอยู่ หลายคนที่มาถึงที่นี่ หยุดปีนขึ้นไปอีก พวกเขาสร้างการงาน ตัวตน และชีวิตทั้งหมดบนพื้นฐานของความรู้และความเคลือบแคลงใจ ความลึกลับกลายเป็นเรื่องที่อึดอัด ความเปราะบางดูอ่อนแอ หัวใจถูกละเลย อารมณ์ถูกวิเคราะห์มากกว่าที่จะรู้สึก การเชื่อมโยงเป็นไปตามเงื่อนไข ขึ้นอยู่กับความคิดร่วมกันมากกว่าการเป็นร่วมกัน
ขั้นที่ สี่ จิตสำนึกที่มุ่งเน้นหัวใจ Heart-centered consciousness แต่เหนือระดับนี้ การเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งกำลังรออยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เหตุผลไม่สามารถบังคับได้ เป็นพื้นที่ที่จิตใจเริ่มคลายการยึดเกาะ ที่ซึ่งความเห็นอกเห็นใจทำลายกำแพงของอัตตา และจิตสำนึกไม่หันเข้าหาภายใน แต่หันออกไปภายนอก มีจุดหนึ่งที่สติปัญญาเหนื่อยหน่าย การค้นหาคำตอบกลายเป็นสิ่งไร้ค่า และความรู้ไม่สามารถทำให้พอใจได้ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปไม่ใช่การคิดที่เฉียบคมขึ้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในการรับรู้ การผ่อนคลายขอบเขตที่เคยดูเหมือนสมบูรณ์ นี่คือจุดที่จิตสำนึกเคลื่อนจากจิตใจไปสู่หัวใจ สภาวะที่ความเห็นอกเห็นใจ ไม่ใช่คุณธรรมที่ต้องฝึกฝนอีกต่อไป แต่เป็นการตอบสนองตามธรรมชาติของการรู้สึกเชื่อมโยงกับผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง การตัดสินจางหายไป ความเมตตาเข้ามาแทนที่การคำนวณ แทนที่จะมองผู้คนเป็นแนวคิดหรือบทบาท พวกเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นภาพสะท้อนของประสบการณ์ที่สำคัญเดียวกัน จิตสำนึกที่มุ่งเน้นหัวใจ เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ความทุกข์ทรมานหยุดเป็นปัญหาของคนอื่น ความสำเร็จไร้ความหมาย หากทิ้งผู้อื่นไว้เบื้องหลัง การตัดสินใจเริ่มไหลจากความเชื่อมโยง มากกว่าการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ประเพณีทางจิตวิญญาณมักอธิบายสิ่งนี้ ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการตื่นรู้ ไม่ใช่การรวบรวมความรู้ แต่เป็นการสลายกำแพง สำหรับหลายคน การเปลี่ยนแปลงนี้รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านหลังจากเดินทางยาวนาน ผ่านความวุ่นวายและทะเยอทะยาน มันเป็นจุดสิ้นสุดของการแยกตัว และเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ใช่กับกลุ่มหรือระบบความเชื่อ แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเอง ขั้นที่ ห้า จิตสำนึกแห่งจักรวาล Cosmic Consciousness เหนือหัวใจ การขยายตัวที่หายากยิ่งกว่าได้เปิดเผยออกมา นั่นคือ จิตสำนึกแห่งจักรวาล ที่นี่ความรู้สึกของการแยกตัวที่หล่อหลอมทุกขั้นตอนก่อนหน้านี้ เริ่มพังทลาย โลกไม่ปรากฏเป็นชุดของวัตถุอีกต่อไป แต่เป็นสนามประสบการณ์ที่เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีภายนอก ไม่มีผู้อื่น มีแต่จิตสำนึกที่ตระหนักรู้ในตัวเองผ่านรูปแบบนับไม่ถ้วน นักจิตวิทยาที่ศึกษาภาวะลึกลับ อธิบายถึงลักษณะร่วมกัน คือการสูญเสียขอบเขตของอัตตา ความสงบที่ท่วมท้น และความรู้สึกที่ลึกซึ้งของการเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่กว้างใหญ่ไพศาล แต่ใกล้ชิดอย่างลึกซึ้ง การสแกนสมองของนักนั่งสมาธิขั้นสูง แสดงให้เห็นว่าเครือข่ายโหมดเริ่มต้นเงียบลง ซึ่งบ่งบอกถึงอิสระที่หายากยิ่ง จากเสียงหึ่งหึ่งที่ไม่หยุดยั้งของการอ้างอิงตน ในช่วงเวลาเหล่านี้ ไม่มีอะไรต้องบรรลุ ไม่มีตัวตนใดต้องปกป้อง เวลาละลายหายไป พื้นที่ไม่มีระยะทาง จักรวาลรู้สึกมีชีวิต ตระหนักรู้ และเชื่อมโยงกัน และเป็นครั้งแรกที่จิตใจหยุดค้นหา เพราะไม่มีที่ใดเหลือไว้ให้ไปอีกแล้ว ขั้นที่ หก จิตสำนึกแบบไม่แบ่งแยก non-dual consciousness บางประเพณีกล่าวถึงขั้นสุดท้าย นั่นคือจิตสำนึกแบบไม่แบ่งแยก ซึ่งเป็นสถานะที่แม้แต่การแยกแยะระหว่างตนเองกับจักรวาลก็หายไป การตระหนักรู้ยังคงอยู่ แต่ไม่มีศูนย์กลาง ไม่มีผู้สังเกตการณ์มีแต่การสังเกต ไม่มีผู้มีประสบการณ์ มีแต่ประสบการณ์ นี่ไม่ใช่การหลีกหนีอย่างมีความสุข หรือรางวัลสำหรับการทำความดี แต่มันคือการตระหนักรู้ที่เงียบสงบและไม่สบายใจว่า อัตตาไม่เคยเป็นอะไรมากกว่าความคิดที่ผ่านไป โครงสร้างทั้งหมดของตัวตน ความทรงจำ ความปรารถนา ความกลัว ถ้อยคำเหล่านี้ ดิ้นรนที่จะยึดถือสิ่งนี้ คำอธิบายไม่เพียงพอ เพราะภาษาเป็นของโลกแห่งการแบ่งแยก จิตสำนึกแบบไม่แบ่งแยกไม่ใช่อีกสถานะหนึ่ง แต่มันคือสิ่งที่ยังคงอยู่ เมื่อสถานะทั้งหมดสลายไป มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าถึงระดับนี้ แต่การดำรงอยู่ของมันเปลี่ยนเส้นทางสำหรับทุกคนที่สัมผัสมัน เพราะเมื่อความเป็นไปได้เป็นที่รับรู้ เกมเก่าๆของสถานะ การเอาชีวิตรอด และความมั่นคงก็หมดพลัง สิ่งที่เคยรู้สึกเหมือนจุดสูงสุด กลับเผยให้เห็นว่าเป็นเพียงก้าวเล็กๆ ไม่มีแผนที่นอกเหนือจากจุดนี้ ไม่มีเทคนิค ไม่มีขั้นตอน ให้ตามต่อ มีแต่แรงดึงดูดอันเงียบสงบต่อสิ่งที่อยู่ตรงนี้มาตลอด รออยู่ใต้ความวุ่นวาย
การรวมเข้าสู่ความเป็นมนุษย์ มีความจริงหนึ่งที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงในการเดินทางผ่านจิตสำนึก การเข้าถึงสภาวะที่สูงขึ้น ไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นตลอดไป ช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้เหล่านี้ ไม่ว่าจะผ่านการทำสมาธิ ยาที่ทำให้เกิดภาพหลอน หรือการเปลี่ยนแปลงการรับรู้กระทันหัน ก็รู้สึกเหมือนเป็นสิ่งถาวรเมื่อมันเกิดขึ้น ขอบเขตต่างๆ สลายไป ทุกสิ่งสมเหตุสมผล แต่จิตใจ ร่างกาย และโลก มีวิธีที่จะดึงเรากลับมา
ชีวิตยังคงดำเนินต่อไป บิลยังคงต้องจ่าย การโต้เถียงยังคงเกิดขึ้น บาดแผลเก่าๆยังคงปรากฏขึ้น และค่อยๆ โดยไม่รู้ตัว ก็ง่ายที่จะลื่นไหลจากความเป็นหนึ่งเดียว กลับไปสู่การแยกตัว จากความกว้างขวางกลับไปสู่การเอาชีวิตรอด นี่คือธรรมชาติของจิตสำนึก มันหมุนเวียน การขยายตัว การหดตัว ความชัดเจน การลืมเลือน ไม่มีขั้นใดรับประกัน ไม่มีระดับใดถาวร และนี่คือที่ที่กับดักที่ละเอียดอ่อนที่สุดรออยู่ หลายคนที่เคยสัมผัสความสูงส่ง เริ่มเข้าใจผิดว่า ความทรงจำของการอยู่เหนือโลกคือสิ่งนั้นเอง พวกเขาสวมประสบการณ์ทางจิตวิญญาณเหมือนเกราะป้องกัน เชื่อมั่นว่าพวกเขาได้อยู่เหนือสภาวะของมนุษย์ไปแล้ว คำพูดเช่น การวางเฉย ความเป็นหนึ่งเดียว หรือการตรัสรู้ กลายเป็นโล่ป้องกัน ไม่ใช่ความจริง อัตตาจะก่อตัวใหม่ คราวนี้แต่งกายด้วยภาษาทางจิตวิญญาณ มันถูกเรียกว่าการหลีกเลี่ยงทางจิตวิญญาณ หรือ bypassing ด้วยเหตุผลบางอย่าง แทนที่จะเผชิญหน้ากับงานที่ยากลำบากและถ่อมตัวในการบูรณาการ จิตใจกลับลอยเหนือสิ่งเหล่านั้น หลีกเลี่ยงความโศกเศร้า เพิกเฉยความโกรธ บดบังการตัดสินด้วยรอยยิ้มบางๆ แต่การอยู่เหนือโลกอย่างแท้จริงไม่ได้ปฏิเสธระดับที่ต่ำกว่า มันจะวนเวียนกลับไปมาผ่านระดับเหล่านั้นครั้งแล้วครั้งเล่า ความแตกต่างคือ คุณเคลื่อนไหวอย่างไรเมื่อคุณกลับมา คุณตอบสนองด้วยความกลัว หรือตอบสนองด้วยความตระหนักรู้ คุณเผชิญหน้ากับชีวิตด้วยการควบคุม หรือด้วยการมีสติ มาตรวัดการเติบโตไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณสามารถลอยอยู่ในความสงบสุขแห่งจักรวาลได้นานแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าคุณเผชิญหน้ากับช่วงเวลาที่ดึงคุณลงมาอย่างซื่อสัตย์เพียงใด คุณสามารถนำความทรงจำแห่งความเป็นหนึ่งเดียว เข้าสู่ความขัดแย้ง เข้าสู่ความสูญเสีย เข้าสู่กิจวัตรที่เงียบสงบ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยรู้สึกไร้ความหมายได้หรือไม่ นั่นคืองานที่แท้จริง การปล่อยให้การขยายตัวสัมผัสกับสถานที่ที่คุณอยากจะหลีกเลี่ยง การเปิดรับไม่ใช่เพียงแค่เมื่อมันง่าย แต่เมื่อทุกสิ่งในตัวคุณต้องการที่จะปิดตัวลง ไม่มีประสบการณ์ลึกลับใด ปรัชญาใด การฝึกฝนใด ที่ทำให้คุณพ้นจากการเป็นมนุษย์ และนั่นไม่ใช่ข้อบกพร่อง แต่มันคือการออกแบบ จิตสำนึกไม่ใช่การปีนขึ้นตรงๆ แต่มันคือเกลียววน การกลับมาแต่ละครั้งจะมองเห็นชัดขึ้นเล็กน้อย และแบกรับแสงสว่างมากขึ้นเล็กน้อย ที่ไหนสักแห่งตามเส้นทางนี้ มันจะชัดเจนว่าจิตสำนึกไม่ได้เกี่ยวกับการไปถึงจุดหมายปลายทางสุดท้าย ไม่มีจุดสูงสุดที่จะอ้างสิทธิ์ ไม่มีระดับสูงสุดที่ทุกสิ่งจะเข้าที่เข้าทาง จิตใจต้องการความแน่นอนนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงมีชีวิตชีวากว่า และคาดเดาได้น้อยกว่ามาก เราลุกขึ้น เราล้ม เราเปิดรับและปิดตัวลง บางวันรู้สึกกว้างขวางไร้ขีดจำกัด บางวันกลับหดตัวจนโลกรู้สึกเล็กอีกครั้ง ไม่มีสิ่งใดเป็นความล้มเหลว ไม่มีสิ่งใดเป็นหลักฐานว่าคุณหลงทาง มันเพียงแค่กระแสที่เคลื่อนผ่านตัวคุณ และบางทีนั่นอาจเป็นประเด็นสำคัญ การเติบโตไม่ได้วัดจากว่าคุณปีนขึ้นได้สูงแค่ไหน แต่ว่าความลึกซึ้งที่คุณเต็มใจที่จะกลับไปเผชิญหน้ากับทุกชั้นของตัวคุณเอง ใช่ แม้กระทั่งส่วนที่คุณสาบานว่าจะก้าวผ่านไปแล้ว ด้วยการมีสติแทนที่จะต่อต้าน เพราะทุกครั้งที่คุณกลับมา คุณจะนำสิ่งใหม่ๆ กลับมาด้วย ความตระหนักรู้ที่มากขึ้นเล็กน้อย ความกลัวที่น้อยลงเล็กน้อย และค่อยๆ โดยไม่รู้ตัว รูปร่างของชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยนไป กำแพงรู้สึกบางลง เรื่องราวที่เคยเชื่อมั่นสูญเสียน้ำหนัก มีพื้นที่มากขึ้นสำหรับความเงียบ การเชื่อมต่อ สำหรับประสบการณ์ที่แปลกประหลาดและสวยงามนี้ว่าเป็นอะไรกันแน่ นั่นคือแรงดึงดูดของงานนี้ ไม่ใช่ไปสู่ความสมบูรณ์แบบ แต่ไปสู่สิ่งที่เป็นมนุษย์มากขึ้นและจริงมากขึ้น ถ้าคุณรู้สึกถึงแรงดึงดูดนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว พื้นที่นี้มีไว้สำหรับผู้แสวงหาอย่างคุณ ผู้ที่อยากรู้เพียงพอที่จะตั้งคำถาม เปิดกว้างมากพอที่จะก้าวต่อไป